พ่อ
อ้าวมิว
เงินลูกค้าที่มาเข้าพักครับพ่อ
ช่วงนี้มีอาการอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่มีครับพ่อ ปกติดีครับ
ดีแล้วลูก
เอ๊ะ รถคุ้นๆ ใช่รถลูกค้าหรือเปล่าครับพ่อ ยก
นางหยกแกจะกลับมาเหยียบที่นี่ทำไม
แกไม่ต้องมาอ้อนวอนให้เสียเวลาไปสวดภาวนาให้ลูกชายแกรอดโน้น
โฉมหยก รอให้มิวฟื้นก่อนได้ไหมถ้าอยากจะไปค่อยไป
ไม่พ่อ พ่อกันทีกับคนไม่มีอนาคตอย่างพี่มิว
แต่ยังไงมิวก็เป็นผัวเองนะหยก
โอ้ยหยุดเพ้อเจ้อได้แล้วตาเปียกปล่อยฉันกับลูกไปเถอะให้หยกมันได้เจอผัวดีๆบ้าง
แม่ยกเร็วๆกรุงเทพตอนเย็นรถติด
ได้ลูกเดียวไปหยก
อย่าไปเลยนะลูก
ปล่อยพ่อ
โอ้ยปล่อยลูกมันไปเถอะ
ปล่อย
โจมอย่าไปเลยนะฉันสงสารมิวมัน
พ่อ พ่อ ปล่อยเขาไป ต่อแต่นี้ไป อย่าได้มาเจอกันอีกเลยนะหยก
พี่มิว หยกท้อง
ท้อง
พี่มิว
อะไรอะหยก
พี่มิว ตอนที่หยกไปจากพี่มิวหยกท้องได้สองเดือน
เป็นไปได้ไงหยก ตอนนั้นพี่ป่วยอยู่นะ
แล้วก่อนที่พี่มิวจะป่วยล่ะทำไมไม่คิดบ้าง
นี่ แกทำลูกสาวฉันท้องแล้วไม่รับผิดชอบเหรอฮะ
ยายจุ๋ม แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าเด็กในท้องคือหลานของฉัน
คุณเดียว
ได้ครับ ยกมานี่
พี่เดียวหนูท้องอยู่นะพี่เดียว
ยก
พี่เดียว
จะทำอะไรอ่ะหยกท้องอยู่นะ
ก็ไหนว่าเด็กคนนี้มันไม่ใช่ลูกแกไง แล้วแกจะมาสนทำไม แต่ที่แน่ๆ เด็กคนนี้มันไม่ใช่ลูกฉัน ลงไปเดี๋ยวนี้ยก
ไม่พี่เดียวไม่ปล่อยพี่เดียวไม่พี่เดียวไม่พี่เดียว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 
ลงไป
อย่า
โยกเป็นอะไรหรือเปล่า
พี่มิว พี่มิวอย่าทิ้งหยกกับลูกนะ
ก่อนคลอดฉันขอค่าบำรุงครรภ์เดือนละสามหมื่น หลังคลอดฉันขอค่าเลี้ยงดูเดือนละห้าหมื่น
มันไม่มากเกินไปเหรอเจ๊จุ๋ม
แค่นี้มันไม่มากไปหรอกอุตส่าห์เป็นถึงเจ้าของรีสอร์ทแต่ก็ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่ามีนายทุนมาซื้อที่แกจนแกมีเงินมาเซ้งรีสอร์ทนี้
ฉันขอคิดดูก่อนนะเจ๊จุ๋ม
แกก็อย่าคิดนานแล้วกันไม่งั้นหลานแก <laughs>
พ่อให้เขาไปเถอะผมเป็นห่วงลูกของผม
มันไม่ใช่ลูกแก
พ่อ พ่อรู้ได้ยังไง
อึดอัดแทบแย่
ยกทอทำไม เดี๋ยวมิวมันก็มาเจอหรอก
ก็มันอึดอัดนี้พี่เดียว
มีคนมา ยกใส่ท้องเร็ว
ทำหน้าอย่างนั้นทำไม
โธ่แม่
แม่ เรียบร้อยไหม
เดี๋ยวมันให้คำตอบ อุ้ยมันมาแล้ว ว่าไงตะเปียกโอเคหรือเปล่า
โอเคแต่ฉันมีข้อแม้นะ
ข้อแม้ ข้อแม้อะไรลุง
นั่นน่ะสิพ่อ
ฉันต้องพิสูจน์ว่าหยกมันท้องจริงหรือเปล่า
แม่
แกจะพิสูจน์ยังไงแต่ต้องระวังนะเดี๋ยวเด็กมันไม่ปลอดภัยนะ
ไม่ต้องกลัวหรอกให้หยกนั่งทับลูกโป่งก็พอแล้ว
ถ้าแตกแสดงว่าท้องแต่ถ้าไม่แตกแสดงว่าไม่ท้อง
ว่าไงยายจุ๋ม
ได้ แกอีกแค่ลูกโป่งคิดว่าฉันกลัวเหรอ
แม่ ลูกเบลเลอร์เลยมันจะแตกเหรอ
นั่นไปเถอะ
แม่มันไม่แตกค่ะ ขย่มแล้วมันไม่แตก
แรงๆสิ
ไม่ท้องก็บอกไม่ท้องมาเถอะ
หืม
แม่มันไม่แตก แตกแล้วค่ะคุณแม่
แปลว่าหนูท้อง
เฮ้ย
<laughs> แต่ก็ไม่มีความหมายหรอกยายจุ๋มเพราะหยกมันท้องไม่ได้
แกจะเล่นตลกอะไร ทำไมลูกสาวฉันจะท้องไม่ได้ อย่าบอกนะว่าลูกชายแกเป็นหมัน
<laughs> ลูกชายฉันไม่ได้เป็นหมันหรอก ลูกสาวแกน่ะมันเป็นหมัน
เป็นไปได้ยังไง ฉันเป็นแม่ ทำไมฉันไม่รู้เรื่อง
ก็ตอนที่ผมไปตรวจร่างกายกับหยก คุณหมอยืนยันมากับพ่อว่าหยกมีลูกไม่ได้
หนูบอกแล้วไงว่าวิธีนี้ไม่ได้ผล
นี่หยก เธอเป็นหมันเหรอเนี่ย
ทำไมล่ะพี่เดียว ถ้าหยกเป็นหมัน พี่เดียวจะไม่รักหยกแล้วเหรอ
แล้วถ้าเธอเป็นหมัน ฉันจะเอาเธอมาทำพันทำไมล่ะ
คนเดียว
พี่เดียว พี่เดียว แม่จะทำยังไงดีคะ
ตามไปสิลูกไป
อย่าตามมานะ
เป็นไงมิวไอเดียพ่อ
สุดยอดเลยครับพ่อ
อาชีพรปภมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีความภาคภูมิใจเป็นของตัวเอง
ดี จำเอาไว้นะ ถ้าพวกเธออยากอยู่ที่นี่นานๆ พวกเธอต้องทำตามที่ฉันบอก เพราะสิ่งที่ฉันให้ทำคือคำสั่งของผู้จัดการ ซึ่งถือว่าเป็นคำขาด เข้าใจไหม
รับทราบค่ะ
ดี ผู้จัดการ พวกเธอแยกย้ายกันไปทำงานได้แล้วไป
ค่ะ
สวัสดีครับผู้จัดการ
นี่รปภที่สำนักงานใหญ่ส่งมาเป็นยังไงบ้าง
ก็เรียบร้อยดีนะครับผู้จัดการไม่มีปัญหาอะไร ผมทำตามที่ผู้จัดการสั่งทุกอย่างเลยครับ
ดี ถ้าแกอยากมีหน้าที่การงานก้าวหน้า มีเงินเดือนใช้เยอะๆ ก็ทำตามที่ฉันบอกทุกอย่างแบบนี้แหละ รับรองว่าแกจะได้ทำงานที่นี่ไปอีกนาน
ครับ
แล้วก็อย่าปากเปราะมากล่ะ เดี๋ยวจะพากันซวยซะหมด
ได้เลยครับผู้จัดการ ผมไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกครับ
แกมีอะไรให้ทำก็ไปทำไป
ครับ
นี่เธอ ชื่ออะไรหรอ
ฉันชื่อลูกหมู
ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อบีมนะ แล้วเธอทำงานที่นี่มานานหรือยัง
ก็ ทำตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพนั่นแหละจ้ะ
จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นเธอช่วยสอนงานฉันหน่อยนะ ฉันเพิ่งมาใหม่ ยังทำอะไรไม่ค่อยเป็น
ได้ได้
ขอบใจนะ ถ้างั้นเราไปทำงานกันเถอะ ไป
จ้ะ
ฮัลโหลครับคุณวา ครับ ตรงนี้ไม่มีใครอยู่ครับ คุณวาจะให้ผมเริ่มแผนเลยใช่ไหมครับ นี่ ครับคุณวา เอ่อ เมื่อเมื่อกี้ว่าไงนะครับ
อะไรอ่ะ
งานนี้หกสิบสี่สิบนะครับคุณวา ครับ ผมไม่พลาดอยู่แล้วล่ะครับ ครับผม ไม่เห็นจะมีอะไร ตาฝาดละมั้ง
อืม ส่วนแบ่งของแก
ขอบคุณครับคุณวา
ครั้งนี้ทำดีมากนะ ถ้ามีครั้งหน้าเดี๋ยวฉันเรียกใช้ใหม่
ครับคุณวา เรียกผมได้ทุกเมื่อเลยนะครับ
ฮัลโหลค่ะคุณวัน ค่ะ เรียบร้อยดีค่ะ
อ้าวหัวหน้า สวัสดีค่ะ
หวัดดี มีอะไรกันหรือเปล่า
คือพวกเรามีเรื่องอยากจะถามนะคะ
พวกเราอยากรู้ว่ารปภคนก่อนๆที่ออกไปออกไปเพราะสาเหตุอะไรเหรอคะ เพราะหนูทำงานมาได้สองวันแล้ว งานที่นี่ก็ออกจะสบาย
ก็พวกมันสอดรู้สอดเห็นยังไงล่ะ จำเอาไว้นะ ถ้าพวกเธออยากทำงานอยู่ที่นี่นานๆ ก็ทำตัวให้เหมือนขี้ข้า คอยรับใช้เจ้านาย ถ้ามีคนมีอำนาจมาหนุนหลังให้เรามากเท่าไหร่ เราก็จะสบาย
หูยงั้นแสดงว่า หัวหน้ามีผู้จัดการคอยหนุนหลังให้อยู่ใช่ไหมคะ
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ไม่ได้มีแค่ผู้จัดการคนเดียวที่คอยหนุนหลังให้ฉัน แต่ยังมีคุณวัน เลขาท่านประธานจากสำนักงานใหญ่ คอยหนุนหลังคุณวาด้วยอีกคน ฉันก็เลยอยู่มาสี่ปีแล้วนี่ไง ไม่มีใครอยู่ได้นานเท่าฉันหรอก
หูยหัวหน้านี่สุดยอดไปเลยค่ะ
เออ เดี๋ยวฉันฝากพวกเธอสองคนไปถอดสายกล้องวงจรปิดที่หน้าบริษัทแล้วก็โกดังด้วยนะ
แล้วจะถอดสายกล้องวงจรปิดไปทำไมเหรอคะ
พวกเธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หัวหน้าเธอสั่งให้ไปทำอะไรก็ไปทำ ไม่ต้องมาอยากรู้อะไรหรอก ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวฉันเพิ่มค่าเหนื่อยของพวกเธอไปในเงินเดือนให้เอง ไปทำตามที่สั่งได้แล้ว
ค่ะ
นี่ แกแน่ใจนะ ว่ารปภสองคนนั่นจะไม่รู้เรื่องนี้
แน่ใจสิครับ สองคนนั้นมันซื่อจะตาย
ดี ถ้างั้นก็ช่วยกันดู อย่าให้พลาดล่ะ
ได้เลยครับผู้จัดการ
นี่ ใครใช้ให้แกขึ้นมา
บีม จะมาทำไม ฉันบอกให้เธอกลับบ้านไปไง
ฉันว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ ที่พวกคุณต้องยอมรับความผิด
แกพูดอะไรของแก
ก็ฉันรู้ว่าพวกคุณสองคนขโมยของในโกดังยังไงล่ะคะ
อ๋อ ถึงว่าทำไมฉันถึงคุ้นหน้าแก ที่แท้ก็หัวหน้าฝ่ายบัญชีจากสำนักงานใหญ่นี่เอง
หัวหน้าฝ่ายบัญชีเหรอครับผู้จัดการ
คิดจะมาจับผิดพวกฉันงั้นเหรอ ไม่มีทางซะหรอก
แต่ฉันมีหลักฐานนะ ฉันสามารถเอาผิดหัวหน้ารปภคนนี้ได้
ผู้จัดการครับ
นี่ แกลืมไปแล้วเหรอ ว่าคนที่คอยหนุนหลังพวกฉัน เขาเป็นใคร ก็ลองไปฟ้องดูสิ แล้วดูสิกับอีกแค่หัวหน้าฝ่ายบัญชี กับเลขาท่านประธาน เขาจะฟังใคร ไม่มีแบ็คใหญ่ก็เหนื่อยหน่อยนะ
มีสิคะ แบ็คของคุณใหญ่แค่ไหนเหรอคะ ใหญ่กว่าฉันหรือเปล่า
ลูกหมู
แกเพ้ออะไรของแกเนี่ย คุณวันเขาเป็นถึงเลขาท่านประธาน ถ้าจะมีใครใหญ่กว่าคุณวัน ก็มีแต่ท่านประธานเท่านั้นแหละรปภอย่างแก จะเอาอะไรมาสู้
สู้ได้สิ ก็เพราะว่าฉันไม่ใช่แค่รปภยังไงล่ะ
แกพูดอะไรของแก
ถ้าแกไม่ใช่รปภแล้วแกเป็นใคร
ฉันลูกหมู ประธานบริษัท ซี เอ็ม Supply ยังไงล่ะ
ฉันจะเชื่อแกได้ยังไง พูดปากเปล่าแบบนี้ ใครๆเขาก็พูดกันได้ทั้งนั้นแหละ
เดี๋ยวพวกเธอก็รู้เอง
คุณวัน ฮัลโหลค่ะคุณวัน อะไรนะคะ คุณวันโดนไล่ออก หมายความว่ายังไงคะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พวกเธอก็ระวังตัวไว้ด้วยล่ะ เพราะท่านประธานเขาอยู่ที่นั่นแล้ว
คุณวัน คุณวันเดี๋ยวก่อนสิคะคุณวัน
ท่านประธานครับ ผมขอโทษนะครับ อย่าเอาผิดผมเลยนะครับ เรื่องนี้ผู้จัดการเขาเป็นคนต้นคิดนะครับ ผมไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
นี่แก
พวกคุณสองคนไม่ต้องเถียงกันหรอกค่ะ เพราะว่าฉันมีหลักฐานที่จะเอาผิดพวกคุณอยู่แล้ว พวกคุณไม่รอดแน่นอน
ท่านประธาน
คุณหัวหน้ารปภคะ อาชีพรปภมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีความภูมิใจเป็นของตัวเอง ไม่ใช่ขี้ข้าใคร เพราะฉะนั้น คุณไม่ควรดูถูกอาชีพตัวเอง เข้าใจไหมคะ
ครับ เข้าใจแล้วครับ
ฉันไล่พวกคุณสองคนออก และฉันจะเอาเรื่องพวกคุณให้ถึงที่สุด เตรียมคำแก้ต่างกับตำรวจไว้ได้เลย ไปเถอะค่ะคุณบีม
ค่ะ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
โอ๊ย แล้วชีวิตฉันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยโอ๊ยไม่ได้เลย โอ๊ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ